หมอเฝ้าองค์จักรพรรดิไตรภพแล้วเพคะ
มองตรงตีนผมกูอย่างเดียวก็ได้
เจริญสุข ยินดีที่รู้จัก
เจ้าก็ไม่ชอบพอดีเลย เดี๋ยวเราก็ขอสักบ้าง
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่า เขามันลื่น
เอาเนี่ย
ไป มึงไม่เอามาเป็นพวงเลยนะไอ้มักน้อย แล้วแป๊บซี่ก็สาม
ก้มหน้าสิ
ก้มแล้ว
ก้มอีกเจ้าเขามองอยู่
อ้าวก็ก้มแล้วเนี่ยใช้ก้มถึงไหนเล่า
ก้มอีก
ก้มมา
นอนคว่ำไปเลยไป
อ้าวบ้าลิเกที่ไหนนอนคว่ำเดี๋ยวก็กินไก่หรอก
นอนคว่ำเลย
มันจะดูถูก
เทวันจะบ้าได้ไงเรา
นี่ยังไม่นอนคว่ำอีก
เอ๊ะ
แพงกี้เขารู้จักเหรอ
อืม
บ้าหรือไงล่ะ
เจ้าชื่ออะไรจ้า
เกนอนคว่ำ
ตะแคงก็ได้
ข้าอยากรู้จัก
หม่อมฉันสุรณีเพคะ
ขอเดชะพะยะค่ะ คุณจักรพรรดิไตรภพ
ร้อยหนึ่ง
กระหม่อมฉันต้องขอประทานอภัยด้วย ถ้าหากว่าเครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ อาจจะไม่พอพระทัยพระองค์ท่าน พระองค์ท่านอย่าถือสากับหม่อมฉันเลยนะพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรข้าพเจ้าไม่ถือ
ขอพระทัยมากพะยะค่ะ ว่าแต่ตอนนี้กระหม่อมฉันก็ได้รับชัยชนะ มาแล้วอย่างที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ ใครขออะไรก็จะประทานให้ ถ้าเช่นนั้นกระหม่อมฉันเทวัน ก็จะทูลขอ
เดี๋ยวก่อน คุณทัพเทวัน
ร้อยยี่
พะยะค่ะ
เจ้าเพิ่งกลับมาจากทำศึกทำสงครามเหนื่อยๆดูในตาของเจ้าก็เหมือนคนไม่ได้หลับไม่ได้นอน เอางี้แล้วกัน เจ้ากลับไปพักผ่อนอาบน้ำอาบท่าเสียเรียบร้อย คิดซะทีว่า ในชีวิตของเจ้ายังขาดสิ่งใดอยู่ พรุ่งนี้สามโมงเช้าค่อยมาขอข้า แล้วข้าจะประทานให้
รู้สึกผิดจังเลยว่ะ
เอ่อขอพรุ่งนี้เลยเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่า
คงไม่ให้มันเหรอ
กระหม่อมฉันจะมาอ่า จองไว้ก่อนไม่ได้เหรอพะยะค่ะ
บ้าไม่ใช่รถ
ไม่มี
เขียนชื่อติดไว้เลย
บ้าเหรอใครจะมาถือชื่อตัวเอง
ไม่มีการจอง เอาเถอะหน้ากลับไปซะก่อน
พรุ่งนี้สามโมงเช้าเลยพะยะค่ะ
อืม
ได้พะยะค่ะถ้างั้นกระหม่อมฉันจะรีบมาแต่เช้าเลย
เชิญ
ทูลลาพะยะค่ะจักรพรรดิ
โชคดี
กว่าจะหมดพวงสว่างใช่มั้ง
สุนทรี
อะไร
รอพี่หน่อยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาแต่เช้าเลย เดี๋ยวพี่ไม่นอนเลย นอนเช้าทีเดียว
เออ
กลัวไม่ตื่น
รีบมานะ
ไปก่อนนะ
รีบมานะ
ไปแล้วนะดูแลตัวเองด้วยนะไปแล้วนะ
เราทหารน้อยใหญ่
กูลาแล้ว
ก็อาจจะพาไปเลี้ยงข้าวต้มซะหน่อย
ถ่ายรูปไปศึกษาดู ทูลลา
โชคดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเยี่ยมเยือนใหม่
ว่าจะพาไปเลี้ยงข้าวต้มซะหน่อยได้รางวัลเยอะ
อยากกิน
ได้รางวัลเกือบสองสามพัน
อ๋อเดี๋ยวรู้เรื่อง รู้เลยอ่ะ
สุนันทินีจ้า
เพคะ
ที่ตำหนักน้ำเป็นที่พักของเจ้า แล้วถ้าเกิดว่า เราทั้งสองคนนั้นมีโอกาส เราทั้งสองก็คงจะได้พบปะแล้วก็พูดคุยกันมากกว่านี้
หม่อมฉันทูลลา